เทพดารา Oroboros บันทึกการพัฒนา1รายการที่เกี่ยวข้อง ความโลภ Oroboros แห่งความโลภ เขามีนิสัยอึมครึม ไม่พูดไม่จา และมักจะเผลอกินอีกฝ่ายลงไปก่อนที่จะได้อ้าปากพูดอะไรซะอีก ดังนั้นการพูดคุยจึงไม่ใช่เรื่องจำเป็น ถ้าเกิดลุยส์เฟลมิงได้พบกับ Oroboros แห่งความโลภแล้วก็ บางทีเขาอาจจะเข้าใกล้เทพตนนี้เพื่อหาวิธีดูดซับเงินทองและความมั่งคั่งทั้งหมดในจักรวาลแล้วก็ได้ โชคดีที่ Oroboros หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว และยังคาดว่ายังมีอีกหลายคนที่คิดจะตามหาร่องรอยของเขา ไม่เว้นแม้แต่ฉันด้วย แต่เอาจริงๆ ฉันก็ไม่อยากจะติดตามเขาเท่าไหร่หรอก ไม่แน่ เรื่องนี้น่าจะเหมาะกับรวนเหมยกับสเครลล่ามากกว่า และพอเทียบกันดูแล้ว ฉันรู้สึกสนใจความสัมพันธ์ระหว่าง Oroboros กับดัสเลไวทานตัวอื่นๆมากกว่าอีก ในฐานะที่เป็นดัสเลไวทานตัวเดียวที่เรารู้ว่าได้เลื่อนขั้นจนกลายเป็นเทพดารา บางทีเขาอาจจะยังมีการตอบสนองต่อชัตเตอร์สตาร์เบดก็ได้